ยาสมุนไพรโอ้มีมีขนเม่นด้วย คุณนะ มากเสลก็มีใช่ กำถุงละสิบปี
ถุงละสิบบาทจ้ะ
ถุงละสิบ เมาเบิด โอ้เจ้าเดียวกันสิ
เจ้าเดียวกัน
เที่ยวสามถุง
เยี่ยมมากเยี่ยม
เซเลสของป้าโดนๆจะกิน แกงใส่ปลาแห้งอืม ไม่อย่างบักแป๊บดีนะ
ถั่วหวานถั่วลันเต่าหวาน
ทั่วหวาน บักแป๊บบ้านเฮาบ่มีติ
บ่มีขายแล้วอีกแล้ว หอยหอยต้องแกงก็มา
จะซื้อเซเลไปให้ป้าไปให้ป้าหนูเจ หาปลาหาปลา ปลาแห้งปลาแห้งอยู่ตรงไหน หาปลาแห้ง
อันไหนดีคะแม่ มีเสื้อพี่ตัวแล้วเนี่ย
เซเล ตัดแต่งเซเลจะแกงแกงใส่ปลาย่าง แกงแกงเซเลใส่ปลาปลาย่าง โขกไม่ดองโขกปลาใส่ปลาย่างใส่ด้วย หอมหอมจ้าหอมหอม
เดี๋ยวจะรอแกง
รอแกง
นี่ปลาย่างเขาอยู่นี่
นี่ปลาย่างก็อยู่นี่จ้ะ
ไปย่างเห็นไหม
เซเลสองสองถุงยี่สิบบาท
ไปไปส่องสแลแล้วเห็นแก้วเบียร์อีก
เนี่ย นี่
สองถุงยี่สิบสามถุงยี่สิบห้าอีก
สามถุงยี่สิบห้า แต่ว่าแต่ว่าแกงแค่สองถุง
ถูกกับเก่าเข้าไปอีก ถ้ารู้ก็ถูกกับเก่า
ของป่าเซเลของป่า ลูกเซเลผักป่า พอดีไปแวะตลาดนัด พรุ่งนี้จะแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงไข่มดแดงซื้อมาจากเชียงใหม่ ตาแกซื้อมา รอชมนะคะติดตามด้วยนะคะ ติดตามชมค่ะใส่ปลาร้า
ปลาร้าพิจิตร
ปลาร้าพิจิตรใส่โขกไปด้วย
เราก็กินแต่น้ำจนแห้งหมดแล้วนะตัวก็ไม่ได้
ตัวก็ไปสับกิน <laughs> ตัวไปสับกิน
น้ำแห้งหมดแล้วนี่ ล้างหอมมะ หอมแท้ๆเลย
แกงใส่หมักเชเลสูตร สูตรลาวๆ แกงแกงเลียง แกงเลียงเชเล
นี่ไง
ยกตัวปลา
นี่ไงปลาร้าเราอะ
อืม
ปลาร้าแท้ๆนะเนี่ย
นี่เนี่ย อ่ะโขก
โอ้ปลาเนื้อเนี่ย
ใส่กี่ช้อนประมาณ
นะ สองช้อนนะ
สองช้อน
ตามใจชอบ
ตามใจชอบ
ตามใจฉัน
อะไรแกงอะไร
แกงเชเล
กำลังไลฟ์สดแกงสะแล ใจเย็นๆกินเป็นไหมหนึ่ง ที่
ใส่เครื่องแกง ไฟเตาถ่าน
นี่มีความล้างจากมัน
นี่แหละของแท้
ของแท้ไฟเตาถ่าน โบราณเราโบราณบ้านเรา เครื่องแกง รอให้น้ำเดือด
นี่เราจะต้องเติมน้ำอีกไหมเนี่ยผัก
รอให้น้ำเดือด
เติมอีกเนาะเพราะว่าไอ้นี้มันไม่ยุบนะ
นี่น้ำล้างครก
นะล้างครกล้างสาก
นี่
ของแซ่บ
ของ ของแซ่บอีกน้ำล้างครกนี่แหละ น้ำมาคลุกด้วย
หาหมอหาหมอเสร็จ
ตามที่เป็นปวกๆเลยนะเนี่ยเนาะ
ใช่คือ
ที่โคกโคกปวกๆอ่า
ตามตามโพนตามนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไอ้ที่ปล่อยไอ้ที่
โอ้เป็นซอบโอ้ย
ยาวไปนู่นเลย
มันเป็นเถาไง
ล้างเชเลล้างกินน้ำ
น้ำไปส่งน้ำ
ล้างส่งน้ำ
พอเอาของเราปลอดสารพิษ
ก็ ตามธรรมชาตินั่นแหละ
ของเราปลอด
ล้าง
ขึ้นตาม
สารพิษ
เอาขี้ฝุ่นออกเฉย
ป่า เดือนละใส่เชเลลงเชเลลงไป
น้ำไม่ต้องเยอะอาศัยกินผัก
ใช่ อาศัยกินผัก
พอดีเลยเห็นไหมไปล้างน้ำคลุกใส่ไปพอดีเลย
แกงหม้อนี้กี่บาท
ประมาณสองพัน
ยี่สิบ ยี่สิบกับสามสิบห้าบวกเท่าไหร่สามสิบเป็นห้าสิบห้าบาท
อ้าวเครื่องแกงด้วยเจ็ดสิบ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าไม่ถึงแล้ว
ก็ไม่ถึงร้อย
เอ้าพริกด้วยอะไรด้วยอะ
พริกพริก
ไม่ถึงร้อย
ปลาร้าด้วยอะ
พริกนิดนึง
แล้วก็ให้ไปเจ็ดสิบไง แต่เอาไปขายอะสองร้อย
<laughs>
ขอชิม
ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย ลงไปละ
มันจะดำไหม
น้ำเดือดละ
อืม
ปลาก็โขลกปลาแห้งโขลกใส่กันกับเครื่องแกงละ
เริ่ม เริ่มมันจะ เริ่มมันจะสวยแล้วนะ เอาเนื้อปลาใส่ไปด้วย
เอาเนื้อเอาเนื้อปลาใส่ไปด้วย
พอเรา พอเราแช่ไว้แล้ว ชิ้นจะใหญ่ไปไหม
ใส่เนื้อปลา เครื่องปลาย่าง ใส่เนื้อปลาย่างค่ะชิมชิม ไม่ดองชิมละ
ยังจืดอยู่
จืดอยู่เติม นั่น
มันจะสุกไปไงสุกแล้วมันก็จะเละไปเฉยๆไงเออ
อืมลูกเชเลเอ้ลูกเชเล
ถ้ามันสุกอะนะ
ใส่น้ำปลา แกงเลียงลูกเชเลใส่ปลาย่างน้ำเติมน้ำปลา <laughs> เติมน้ำปลา
ปลามันไม่เค็มน่าจะสุกแล้วนะ
อืม น่าจะสุกแล้วล่ะ
ให้เดือดพุ่งๆอย่างนี้หอมแล้วเนาะ
อืม
หอมเนาะ
หอมละ หอมกลิ่นปลาย่าง ลูกเชเล ไม่ลองชิม
อืมอร่อยนะอร่อย
สุกแล้วล่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยจริง
โอเค หอมใช่ไหม
ๆไม่ได้สร้างภาพเลยอร่อยจริงๆ <laughs> อร่อยอร่อยแต่เราเคี่ยวสักนิดนึง
หอม แกงเลียงลูกเชเล
ก็ว่าอร่อยแหละ
อืม
ชิมน้ำมันก็อร่อย เคี่ยวสักนิดนึงเนาะ
จ้ะอ่ะ
ให้ลูกมันเปื่อยๆนิดนึง
มะเขือเทศ มะเขือเครือลงไปจ้า หอมจริงๆหอมปลาย่าง หอมมะเขือเทศ ตั้งไฟสัก เดือดแล้วก็ ปิดไฟ ยกจากไฟได้เลยแกงเชเลสุกแล้ว จ้าแม่น้อยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ ค่ะ สวัสดีค่ะ